ที่ก็ทำเอาแฟนๆนะคะ ต่างส่งกำลังใจเพื่อเพิ่มพลังบวกให้แบบรัวๆเลยละค่ะ หลังเมื่อวานนี้นะคะ น้องบาสสุรเดชค่ะ ได้มีการโพสต์ข้อความที่ก็เรียกว่าโหร่ายยาวเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะผ่านใน Twitter ค่ะ ถึงคนบางคนที่ไม่รู้จักตัวตนของตัวเองนะคะ แต่คราวนี้น้องก็บอกว่า ยาวเหมือนกันเล่าให้ฟังเลยดีกว่าทุกคนค่ะน้องโพสต์แบบนี้ค่ะ
อ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องจริง แล้วคิดเองเออเอง แล้วบั่นทอนผู้อื่น หยุดทำเถอะครับ ชีวิตของเราหลาย ๆ คนที่มาอยู่ตรงนี้ต้องเจอต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง เพราะฉะนั้นรักและ support คนที่คุณรักให้ถูกวิธีนะครับ อย่ารักแล้วทำลายครับ เพราะศิลปินที่คุณรักเขาก็มีจิตใจ และเขาคือมนุษย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีต่ออีกค่ะบอกว่า 6 ปีแล้วที่ผมอยู่ตรงนี้มาได้ ก็เพราะมีแม่แม่คอยรักคอย support แล้วผมอยากขอบคุณคนที่เข้าใจตัวบาสเองมาตลอด ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ หวังว่าสักวันจะเข้าใจผมมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมทำทุกอย่างก็ตั้งใจทำเพื่อแม่แม่อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าที่เราอยู่กันมาได้ 6 ปี เพราะความพอดี space และความเข้าใจครับนี่นะคะก็เป็นข้อความเนี่ยที่น้องได้มีการโพสต์ลงไปค่ะทุกคนค่ะแน่นอนว่าโหพอแฟนๆเห็นนะ อย่างที่บอกไปก็ต่างส่งกำลังใจให้แบบเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีบอกอีกค่ะบอกว่าดีใจนะ ที่น้องบาสเนี่ยออกมาเหมือนแบบปกป้องตัวเองค่ะทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญแฟนๆก็พร้อมที่จะ support น้องเสมอนะแล้วก็มีการเว้นระยะห่างเว้น space กันเพื่อให้น้องได้มีชีวิตของน้องเองด้วยเหมือนกันนะคะ แหมพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ นะ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะในความรู้สึกของศิลปินเนาะอย่างที่บอกเวลาน้องเนี่ยทำงานน้องก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะต้องมีการเว้นระยะกันนะคะ พื้นที่น่ารักน่ารักให้แก่กันน่ะแล้วก็ที่สำคัญน่ะคุณรักเขาคุณก็ต้องรักทุกอย่างที่เป็นเขาใครไม่รู้จักตัวตนไม่อะไรก็ ปล่อยเขาไปนะน้องบาสคือเราจะให้ทุกคนแบบรักเราทุกคนนะคือมันเป็นไปได้ยากมาก แต่ว่าเราก็แคร์เฉพาะคนที่รักเรา เนาะเท่านั้นก็น่าจะดีนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เรื่องพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยการไปคุกคามพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินดาราเนี่ยอันนี้ดิฉันว่าถือเป็นการรักที่ไม่ถูกวิธีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพื้นที่ให้แก่กันค่ะ ทีมงานของเราค่ะเลยขออัญเชิญนะคะคำคมค่ะของคุณจินยองนะคะเขาเคยพูดเอาไว้ว่า ศิลปินกับแฟนคลับก็เหมือนเตาผิงไฟ อยู่ใกล้กันเกินไปก็ร้อน อยู่ห่างกันเกินไปก็หนาว เราต้องอยู่ในระยะที่พอดีถึงจะอบอุ่น